The future of our country. Democracy in the heart of the people.
เดี๋ยวเราเปลี่ยน
วันนี้ใส่เสื้อทีมกันนะเนี่ย
ครับ
นะ
มีมีทุกวันแหละครับ
จริงเหรอ
รับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาละมาละ สวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้อยู่กับท่านรองวิษณุที่ศูนย์ ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับ
ครับผม
ก็ที่สำนักระบายน้ำอันนี้ก็มา
ครับ
ตั้งดูข้อมูลอยู่ที่นี่พอดีเมื่อตอนบ่ายไปไปประชุมกับทาง ยู เอ็น นานเลยแล้วก็รถติด นี่ก็เลยแว้นมอเตอร์ไซค์ไปที่นี่ก่อนแต่ว่าเราก็มีทีมงานอยู่ในหน้างานหมดอ่ะพี่เหมาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาสถานการณ์ตะดาน
สถานสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเริ่มเริ่มเบาลงแล้วนะครับในกลุ่มฝนแต่ทีเนี้ยด้านด้านข้างบนเนี่ยกลุ่มฝนยังยังมี
แต่ว่าฝนมันแปลกนะเดี๋ยวลองดูการเคลื่อนที่ของเมฆฝนนะ
ครับการเคลื่อนที่
ไอ้ตรงนี้คือกรุงเทพอยู่นี้
ใช่ครับ
นะ
การเคลื่อนที่ของเมฆฝนก็ดู
ไปตามร่อง
ใช่ครับตัวหย่อมเนี่ยกดอากาศที่เป็นวงกลมเนี่ยครับ วง
ตอนนี้หย่อมเนี่ยอยู่พาดกรุงเทพเลย
ครับ ครับ ตัวหย่อมเนี่ยผมมันจะผลจะเคลื่อนตามเนี่ยครับตามวงวง
หมุนนะหมุน
ครับหมุนหมุนลักษณะดูได้เลยครับ
แต่ว่าฝนที่ตกตรงนี้ก็มาจากหย่อมความกดอากาศที่พาดอยู่กรุงเทพนะฮะ
ใช่ครับ ใช่กรุงเทพลักษณะของจะหมุนตามวงของรอบนี่มา
ตอนนี้ถ้าเกิดดูก็ยังเราก็ยังอยู่รอดระดับหนึ่งก็เป็นฝนเบา
สังเกตตัวล่าง ใช่ครับ จะจะเบาระดับหนึ่งเดี๋ยวตัวเนี้ยด้านเนี้ยมันอาจจะมันจะขึ้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อาจจะวนได้
ใช่ครับเป็นฝนปานกลางที่จะขึ้นมาอีกและด้านด้าน ด้านทางปราจีนบุรีเนี่ยก็ยังมาเติมอยู่น่าจะฝนตก
โอเคงั้นเหมาไม่ต้องคาดการณ์แล้วอ่ะรอดู คือคุณคาดการณ์เดี๋ยวก็มาร้อยมิลอีก
<laughs>
ไม่เป็นไรแต่สภาพปัจจุบันก็ยังพอหายใจได้หน่อยนึงนะแล้วก็รอดูฝน
ตอนนี้ ครับผม ใช่ครับ
ในผมว่าในชั่วโมงยังสองชั่วโมงยังไม่มีอะไรนะ
ยังไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวด้าน
โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูก้อนนี้ก่อนว่าจะไปไหนแต่นี่มันหมุนอยู่อย่างนี้หมุนอย่างนี้
ประมาณ ใช่ครับใช่ครับ ลักษณะหมุนอยู่
โอเคนะครับสถานการณ์ก็
ใช่
ก็เมื่อวานที่หนักที่ลาดกระบัง
ที่ลาดกระบังครับ
ก็เมื่อวานก็ยังโชคดีระดับหนึ่งคือมันไม่ลงที่บางเขนซ้ำ
บางเขนซ้ำครับ
แต่วันนี้ลงที่บางเขนซ้ำ
บางเขนอีกตอนช่วงช่วง
แล้วมันจะเป็นบางเขนร้อยเจ็ดสิบลาดกระบังร้อยสามสิบ
ครับ
แล้วก็บางเขนแปดสิบวันนี้
แปดสิบวันนี้ครับ
อันนี้คือภาพ เมฆฝนในปัจจุบันนะก็ปลอดภัยในพื้นที่ดีนะครับ โอเคอันนี้คือสภาพน้ำวันนี้นะ
ครับอันนี้คือปริมาณฝนรวมตั้งแต่ช่วงช่วงประมาณ
สิบสองชั่วโมง
ครับประมาณ
คือครึ่งวัน
ครับ
สูงสุดก็ที่แจ้งวัฒนะนะครับแจ้งวัฒนะแปดสิบหกมิล
แจ้งชนะหลักสี่ ครับ
นะแล้วก็มีดินแดงแปดสิบมิล
ที่ ที่ดินแดงของเราครับ
ก็แถวเราอยู่นี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็สายไหมเจ็ดสิบสี่มิล
ครับ
นะครับแล้วก็มีวัดที่แอนเน็กสายไหม
ที่อันนี้ที่ด้านบนครับ
แบบสี่แต่ก็ยังไม่มาซ้ำที่นั่นมากที่วัฒนาสี่สิบเก้ามิล
ครับ ครับ
นะนั่นก็โอเคก็สถานการณ์หนักน่าจะเป็นบางเขนมั้ง
ใช่ครับ
นั้นตอนนี้คลองสายหลักสามคลองก็ยังเต็มอยู่
อยู่ครับของ
นะถ้าดูเนี่ยเอาดูสภาพนะเห็นไหมว่าทางฝั่งธนเนี่ยปลอดภัย
ปลอดภัยอยู่ยังเขียวเท่าไหร่
สีเขียวนี่อันนี้คือระดับน้ำในคลองเห็นไหมว่า
ใช่ครับ
ถ้าถ้าดูเนี่ยสีเขียวนี่คือปลอดภัย
ครับผม
ก็จะไปหนักเนี่ยลาดกระบัง
ครับโซนลาดกระบังนี่จะแดงทั้งหมด
ลาดกระบังแล้วก็ขึ้นมาด้านบน
ครับในโซนด้านตะวันออกของใช่ครับ
แล้วตอนนี้ลาดกระบังหนักสุดก็ ถนนหลวงแพ่ง
ถนนหลวงแพ่งครับอ่ากิ่งแก้วและตัวเคหะอะไรช่วงเนี้ยที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำทั้งหมด
นะ อันนั้นคือลาดกระบังฝั่งนี้ลาดกระบังนะ
ใช่ครับใช่ครับลาดกระบัง
สะพานสูงลาดกระบังนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะอ้อมมาทางด้านนี้อันนี้ก็เป็นแถวบางเขน
ใช่ครับ บางเขนก็ตัวคลองเปรมก็ยังสูงอยู่ทั้งหมด
นั้นคลองเปรมคลองเปรมคลองสองก็คือลาดพร้าว
คลองสองคลองสองคลองคลองลาดพร้าวยังยังมีปัญหาอยู่
ครับแล้วก็มาที่คลองประเวศนั้นสามคลองหลักมีปัญหา
ครับคลองประเวศ ทั้งหมด
นั้นเห็นว่าพื้นที่ ด้านกลางกับด้านตะวันตกก็ไม่มีอะไรนะก็มาจากอิทธิพลของน้ำฝนแหละ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็คลองที่เต็มนะฮะส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังสูงมากระดับน้ำ
เอ่อน้ำกำลังขึ้นอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าไม่สูงมากอยู่ระดับประมาณเมตรแปดสิบ
ไม่แปดสิบก็ไม่ได้สูงมาก
ครับไม่สูง
แล้วน้ำเหนือเท่าไหร่ตอนนี้
น้ำเหนือประมาณพันสี่ครับที่บางแสน
พันสี่ก็ไม่ได้เยอะโอเคตอนนี้ก็ต้องลุยกับน้ำฝนในพื้นที่ก่อน กับน้ำคลองส่วนด้านนอกเราเพื่อนบ้านเราก็หนักทั้งคู่นะปทุมธานี
ครับ ครับหนัก
ปากน้ำนี่หนักหมด
ใช่ครับ
นั้นตามหลักเนี่ยเราเราบางทีเราระบายจากไอ้คลองประเวศออกด้านนอกได้ตอนนี้ออกไม่ได้ละ
คลองประเวศออกด้านนอกได้ ทำไม่ได้เพราะว่าทางนู้นก็สูง
เพราะว่าด้านนอกเขาล้น
ด้านบนก็เหมือนกัน
แต่ด้านบนเนี่ยผมคิดว่าไอ้คลองไอ้คลองเปรมเปรมใต้ยังพอดูดได้เพราะเปรมใต้มันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเพิ่มสูบที่เปรมใต้
ใช่ที่
อ่ะดูระดับน้ำในคลองได้ไหม
ดูแบบน้ำในคลองครับ
เอาคลองเปรมก็ได้
คลองเปรมคลองเปรมครับ ดูตารางอันนึง
มาเป็นไงบ้างเข้าไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เพิ่งเข้ามาช่วงเย็นครับเมื่อกลางวันก็ไปประชุมมาก็
โอเควันนี้ก็แต่ว่าวันนี้ท่านปลัดลงพื้นที่
ครับ
อยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
ครับ
ตรงโอเคหรือไม่เอาเดี๋ยวดูระดับน้ำในคลองเลยแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดูนั่นละ
ดูด้านบนด้านบนเลย
ดูโปรไฟล์มันดิเออ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันคือ จะพูดอะไร
อีกอีกอันหนึ่งอ่ะ มันจะมีรูป
อ๋อ
รูปตัดอ่ะ รูปตัดรูปตัด
รูปตัดที่เป็นความยาวอ่ะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นความยาวอ่ะออน
เอานี่มือใหม่เนี่ยคนเนี้ย
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเปลี่ยนอันเลยครับ
นะ
ที่เป็นไอ้นั่นผังอะเวเทอร์อ่าเนี่ย
โอ้ของเปรมก็ยัง
ยังยังสูงอยู่ครับยังสูงครับอาจารย์
ยังสูงอยู่สีฟ้าคือระดับน้ำ
น้ำบกน้ำปัจจุบันครับ
ปัจจุบันสีแดงคือระดับวิกฤต
ครับ
นั้นก็วิกฤตตั้งแต่จตุจักรเลยฮะนะ
ใช่ครับตั้งแต่วัดเทวะ
วัดวัดคลองวัดเทวะ
วัดเทวะครับจุดตัดของบางเขนกับ
อ่า
กับคลองเปรม
นั้นตอนนี้ต้องรีบกดตรงนี้ลงให้ได้มากก็เดี๋ยวเร่งสูบออก
ใช่ครับ ครับ
สูบไปทางเหนือก็จะออกไปที่คลองเปรม
ที่คลองเปรม
ตอนนี้พยายามตัดออกบางเขนให้มากขึ้น
ใช่ครับบางเขนครับตรงนี้ก็จะต่ำแล้ว
นะบางซื่อบางเขน แต่ด้านในต่ำอยู่งั้นด้านในจะเห็นว่าไม่มีผลอะไรนะด้านในเมือง
ครับผม
ตัดตรงนั้นโอเคขอคลองลาดพร้าวหน่อย
แต่ตรง
ลงมาอีกขึ้นอ่า โอเคลากลงไป ลาดพร้าวก็สูง
สูงหมดครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันลดไปได้ช่วงนะช่วงเช้านะ
ใช่ครับช่วงเช้าที่เราเร่งระบายไปก็จะลดได้ตอนนี้พอตั้งแต่ช่วงกลางวัน
โอเค นี่คือระดับน้ำที่สูงทั้งคลอง
ใช่ครับ
ลาดพร้าวนี่ล้นทั้งคลองแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะรีบเร่งกดแต่ว่าลาดพร้าวมันก็ คือทั้งคือลาดพร้าวตอนบนเนี่ยเขาเรียกว่าคลองสอง
คลองสองครับ
มันไปติดกับคลองหกวาสายล่างแต่ว่ามีไม่มีประตูนะไม่มีเครื่องดูดน้ำ
ใช่ครับใช่ครับประตูของสอง ไม่มีครับ
มีแต่ประตู
ประตูที่เปิดยกน้ำเข้า
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะดูดตรงนี้ข้ามไปทางเหนือได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ต้องออกข้างใต้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวต้องเร่งอ่ะขอดูคลอง ประเวศหน่อย นั้นสามหลักก็เต็มอยู่นะ คลองประเวศก็แตะวิกฤต
ครับของประเภทก็วิกฤตทั้ง
นะ แตะวิกฤต
จะอยู่ด้านในที่พระโขนงเราก็เร่งเดินเต็มที่
ครับ แล้วคลองประเวศพอล้นก็จะไปท่วมไอ้ถนนหลวงแพ่ง
ครับ
นะอ่ะทีนี้ตอนนี้น้ำท่วมขังอะไรมีกี่จุดฮะ
น้ำท่วมขังปัจจุบันเนี่ยในพื้น
มีไหมน้ำท่วมขัง ไม่ตารางอ่ะตาราง
ตลาด
แต่แน่นอนฮะถนนย่อยในซอยแน่นอนท่วมเยอะตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวจะรีบเอาดำเนินการแก้ไขให้
อันนี้ก็จะเรียบแห้งแห้งไปหมดแล้วนะครับ
ประชาสุขแห้งยัง
แห้งแล้วครับแห้งเมื่อตอนหกโมง
เออประชาสุขก็แห้งแต่
แห้งเมื่อตอนหกโมงเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้หลักๆก็คือตรงบางเขนยังท่วมอยู่
ใช่ครับตรงวงเวียนก็ยังอยู่
นะผมว่าโรงเรียนโรงเรียนหลักโรงเรียนบางเขนก็ต้องระวังอย่าเพิ่งเข้าไปนะถ้าเป็นไม่ได้หลีกได้หลีกนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็แถวไหนแจ้งวัฒนะแห้งยัง
แจ้งวัฒนะแห้งหมดแล้วครับ
ทั้งเส้นเหรอจริงเหรอ
ครับจะอยู่ในซอยแจ้งวัฒน์สิบสี่ที่จะมีปัญหาอยู่ในซอยข้างๆซอยย่อยครับ
โอเคงั้นตัวใหญ่ก็เป็นซอยย่อย พหลโยธินเป็นไงหน้ามอเกษตร
มอเกษตรไม่มีปัญหาครับ
จริงเหรอเมื่อวันก่อนไปเยอะนะ
ไม่มีครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีที่ลาดกระบัง หลวงแพ่งกิ่งแก้ว
หลวงแก้วกิ่งแก้วครับแล้วก็แถวแถวเคหะ เคหะร่มเกล้าครับ
โอเค ได้ครับอ่าตอนนี้พวกเราก็พร้อมหมดนะก็ตั้งหลักในพื้นที่แล้วก็ทุกหน่วยตอนนี้ทุกผมว่าทุกองค์คาพยพของกทมอยู่ในพื้นที่หมดนะฮะ
ครับ
ทั้งปลัดไปบัญชาการเองอยู่ที่บางเขนเดี๋ยวเราจะลงไปที่ลาดกระบังกัน ต่อนะไปดูพี่น้องลาดกระบังนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ให้ทุกคนทำหน้าที่กันรองปลัดลงไปดูมีรถรับส่งพี่น้องที่น้ำท่วมนะ แล้วก็มีการแจ้งข่าวมีการช่วยเหลือทุกด้าน ก็พร้อมลงไปลุยครับวันนี้ก็ได้มีสั่งการ ตั้งแต่เมื่อวานละหน่วยงานนะ โอเคครับก็วันนี้ก็เลยเมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยเพราะว่ามาจาก ยู เอ็น แล้วก็รถติดยาวเลย นั่งมอเตอร์ไซค์มาลองดูคนละคันนะ ก็ดีครับก็เดี๋ยวมามาตั้งหลักที่นี่ก่อนดูข้อมูลสรุปภาพรวมสั่งการแล้วเดี๋ยวจะลงพื้นที่อีกทีหนึ่ง ก็คิดถึงพวกเราทุกคนนะ ก็ผมคิดว่าผลกระทบมีแน่นอนครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงโดยเฉพาะซอยย่อยนะ แล้วก็เรื่องการจราจรซึ่งมันอาจจะไม่ท่วมเยอะในกรุงเทพบางส่วนนะแต่ว่าผลกระทบมันต่อเนื่อง แล้วฝนที่ตกมันทำให้การจราจรมันไปได้ช้าลงนะครับก็ เราทำเต็มที่ครับพวกเราก็พยายามลุยเต็มที่นะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงก็ขอให้อย่ามีฝนมาเติมในคืนนี้คิดว่าน่าจะบรรเทาตัวคลองหลักไว้ได้งั้นสรุปว่ามาตรการคืออำนวยความสะดวกประชาชนเรื่องการจราจรดูแลรถที่เสีย จุดที่หลีกเลี่ยงได้ก็คือบางเขนนะฮะที่โรงเรียนบางเขนพยายามหลีกเลี่ยงผมว่าไปวิภาวดี หรือมาทางแจ้งวัฒนะก็น่าจะยังไม่ท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้สายหลักก็ก็ลงเร็วนะแต่จะเหลือติดอยู่ในตามซอยย่อยอ่ะนะพวก รามอินทราเลขขี้สามเก้านี่แน่นอนเพราะเป็นจุดพื้นที่ต่ำ นะครับแล้วก็จุดที่มีพวกการก่อสร้างต่าง โอเคครับอ่าท่านวินุมีอะไรไหมท่านรอง
ก็อาจจะขอให้ประชาชนที่อยู่ริมคลองที่ระดับน้ำวิกฤตนะเฝ้าระวังครับเผื่อคืนนี้เราไม่แน่ใจว่าจะมีฝน
อ่ะนั่นริมคลองก็คือสามคลองนะ
มาเปล่าต้องเฝ้าระวัง คลอง
คลองลาดพร้าวหรือที่เรียกว่าคลองสองคลองถนนคลองบางวัวคลองลาดพร้าวที่ชื่อเดียวกันนะ
ครับ
แต่มันมีเรียกแต่ตาม location ก็ต่างที่ก็อยู่ริมน้ำก็ระวังไว้หน่อยแต่ว่าพี่น้องริมน้ำก็มักจะชินอยู่แล้วแหละระดับหนึ่งนะแล้วก็คลองเปรมประชากรตั้งแต่หลักหกลงมาเลยปทุมอ่ะ
ครับ
ลงมาถึงด้านล่างนะครับแล้วก็คลองประเวศ
ประเวศครับ
ประเวศก็ระวังเพราะสามคลองนี่เป็นคลองที่เปราะบางก็เตรียมถ้าเกิดมียกขึ้นที่สูงได้ก็ยกนะครับส่วนผมว่าคนชั้นในไม่ต้องห่วงธนบุรีไม่ต้องห่วงนะครับก็กังวลกังวลอย่างนึงคือเรื่องรถติดขัดเพราะว่ามันจะเป็นการพันกันจากจุดแล้วก็พันไปทั่วนะ โอเคเดี๋ยวเราตั้งตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองเช็คจุดต่างๆ ถ้ามีปัญหาอะไรโทรเข้ามานะฉุกเฉินยังไงโทรเข้ามาเรื่องทั้งอนามัยการแพทย์ใครต้องการแพทย์ฉุกเฉินมีปัญหาอะไรโทรมาได้เพราะเราให้ทุกสำนักเตรียมพร้อมอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคครับพวกเราคิดถึงทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะส่วนแอดหมูดันไปรอที่บางเขน ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันนะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเออก็ไม่เป็นไรเราเราเป็นแอดเองได้ อ่าโอเคนะครับพวกเราสวัสดีทุกคน นั้นเดี๋ยวลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาส่งข่าวกันพวกกลุ่มนี้ก็จะอยู่ทั้งคืน
ครับ
เพื่อเพื่อรอรอ
วันนี้ชุดสวยครับชุดสวย
แล้วก็แจ้งงาน ชุดสวยวันนี้ชุดสีเขียวเลย
โชว์ชุดโชว์ชุด
วันนี้ดีด้วยมีลำไยให้ผมกินด้วย มาถึงกินลำไยกันเลยหิวข้าวโอเค
มีกล้วยมีกล้วย
ได้มีกล้วยมีลำไยนะก็ดีดูแลทุกคนนะกทมพร้อมนะครับทุกคนมีขวัญกำลังใจที่ดีนะแล้วก็ ลุยหน้างานตอนนี้ผมว่าเต็มเพียบเลย เราเราไม่ลงบางเขนวันที่ประหลัดอยู่ที่บางเขน ก็เดี๋ยวอาจจะดูลาดกระบังอาจจะแวะไปลาดกระบังหน่อยท่านสกท่านก็แจ้งมาว่าลาดกระบังก็หนักเหมือนกัน โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะรายงานต่อไปนะครับสวัสดีทุกคนนะครับครับสวัสดีครับลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ